กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องไหมแก้วครับท่านผู้ชมเป็นโค้งสุดท้ายครับ คืนหมาหอนครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ยหมาหอนคักขนาดว่าซั่นครับ น้องไหมแก้วเพิ่นย้านแฮงย้านผีหมาหอนนี่ผีต้องออกว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะ ก็เลยไปกราบพระ อยู่ที่หัวบ้านนอนล่ะครับท่านผู้ชม ตกแรงมาผีป่าครับ ผีป่ามาหาครับป้าเพิ่นป่วยตายครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ครับผม ป้าป่วยตายแล้วมาหาหลานครับท่านผู้ชมอยากกินข้าวปุ้นว่าซั่นครับ หิวข้าวปุ้นครับ เอาเงินให้น้องไม้ไปซื้อข้าวปุ้น กับถั่วฟักยาวกับถั่วฟักยาวบ่ครับ
ค่ะ
มารับชมรับฟังกับน้องไหมแก้วครับว่าป้านี่ที่ตายไปแล้วสิมาบอกเลขเด็ดๆตัวใดครับงวดวันที่16พฤษภาคมพศ2566ครับ แต่ที่สำคัญนี่ผีแม่ลูกอ่อนนี่ก็เฮี้ยนบ่หยุดครับท่านผู้ชมเนาะ มาบอกเลข3ตัว2ตัวน้องไหมแก้วครับท่านผู้ชมสิยังอยู่ตัวเก่าบ่หรือสิเป็นจังไดครับก็ยืนถ่าอยู่นี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องไหมแก้วกันครับ สวัสดีครับน้องไหมแก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องไหมแก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยเว้าสู่ฟังหนะครับเรื่องเล่าเป็นยังไงก็ครับ
หมาหอนค่ะ
หมาหอน
มื้อคืนหมาหอนค่ะ
อืม
หนูก็กราบพระค่ะ
ครับผม
หนูก็คิดว่า ผีออกค่ะ
เอาเป็นหยังคือสิคิดว่าผีออก
เพราะว่าหมา หอนค่ะ
โอ้หมาหอนก็เลยคิดว่าผีออกเนาะ
ค่ะ
ครับผม
หนูก็นอนหลับค่ะ
ครับ
แต่ที่นี่หนูก็ฝันเห็นป้าค่ะ
ฝันเห็นป้า
ค่ะ
ครับผม
ป้าเพิ่นบอกว่าอยากกินข้าวปุ้นค่ะ
อยากกินข้าวปุ้นขนมจีนเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นฝากซื้อข้าวปุ้นค่ะ
ยังก็ครับ
เพิ่นฝากซื้อข้าวปุ้นค่ะ
โอ้ป้าเนาะฝากซื้อข้าวปุ้น
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นบอกว่าเอาถั่วเยอะๆค่ะ
เอาตัวเยอะๆครับผม
ค่ะ เพิ่นก็ให้เงินหนูมาค่ะ
โอ้ให้เงินน้องไหมแก้วบ่ครับ
ค่ะ
น้องไหมแก้วไปซื้อข้าวปุ้นอยู่บ่ล่ะ
ไปซื้ออยู่ค่ะ
อ๋อครับผม
เพิ่นให้เงินหนูมา35 บาทค่ะ
ให้เงิน35 บาท
ค่ะ
เก่ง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  ครับจังไหนอีกครับบาทนี่
ที่นี่หนูก็ไปซื้อให้เพิ่นกินค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็บอกว่าขอบคุณหนูหลายๆค่ะ
ครับผม
หนูก็บอกว่าบ่เป็นหยังค่ะ
โอ้ครับผมฝันมื้อใดครับนี่
ฝัน มื้อคืนค่ะ
ฝันมื้อคืนนี่เนาะ
ค่ะ
ครับผม จังไหนอีกครับ
ก็ ว่าจั่งใดอะค่ะ แค่นี้อะค่ะ
แค่นี้
ค่ะ
โอ้ยครับผมป้าให้เงินจักบาทก็ครับ
35ค่ะ
35 บาท
ค่ะ
เพิ่นได้บอกเลขหยังบ่
เพิ่นบ่ได้บอกค่ะ
บ่ได้บอกเลขเลย
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าหนูจะเอาตัวเลขหนูก็ว่า35ค่ะ
35เนาะครับโอ้เก่งหลายครับท่านผู้ชมคันถ้าเป็นตัวเลขก็เอา35เนาะ
ค่ะ
อืมครับผมครับผมเอาป้าเพิ่นไปไสบาทนี่ครับ
ป้าเพิ่นกลับไปแล้วค่ะ
ไปไสครับ
ป้าเพิ่นก็กลับบ้าน
กลับบ้าน
หายไปในความมืด
หายในความมืดเลย
ค่ะ
ป้า ยังมีชีวิตอยู่บ่
บ่ค่ะ
เพิ่น
ป้าเพิ่นป่วยค่ะ
เอาเพิ่นเป็นหยังครับ
เพิ่นป่วยค่ะ
เพิ่นป่วย
ค่ะ
เพิ่นป่วยเป็นอีหยังครับ
เพิ่นป่วยเป็นโรคเบาหวานค่ะ
เป็นโรคเบาหวาน
ค่ะ
อุ๊ย ครับผมเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ครับนี่
บ่ค่ะ
เพิ่นเสียแล้วเนาะ
ค่ะ
โอ้ครับเพิ่นเสียแล้วครับท่านผู้ชม เอาก็ขอแสดงความเสียใจนำหลายๆให้เพิ่นไปดีทั้งสวรรค์ชั้นฟ้าเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเอาเงินให้น้องไหมแก้ว35บาท
ค่ะ
ครับผม ถ้า ก็ลองเอาไปซื้อเบิ่งเนาะ35ที่บ่ครับ
ค่ะ
35เพิ่นบ่ได้บอกเลขหยังเลยบ่ครับนี่
บ่ค่ะ
โอ้เพียงแต่เอาเงินให้ไปซื้อขนมจีน
ค่ะ
ครับผม บาทที่นี่อัน เลขผีแม่ลูกอ่อนน้องไหมแก้วจำได้บ่
จำได้อยู่ค่ะ
เพิ่นมาบอกอัน ตัวไหนครับ
เพิ่นมาบอก39ค่ะกับ30
39เนาะ
ค่ะ
39กับ30ครับ
ค่ะ
เลข3ตัวบนมีอยู่บ่ครับน้องไหมแก้วจำได้อยู่บ่
จำได้อยู่ค่ะ
เพิ่นมาบอกตัวใดเนาะครับ
946ค่ะ
946เนาะ
15ค่ะ
เลข2ตัวนี่15
ค่ะ
ผีแม่ลูกอ่อนเป็นหิวนมกับลูกให้เงินน้องไหมแก้วไปซื้อนม30บาทเนาะ
ค่ะ
ก่อนๆนั่นบ่าวแอมเราทงจำได้อยู่ มากลับมาเที่ยวแรกๆนั่นก็ ผีแม่ลูกอ่อนมาขอส่วนบุญเนาะ
ค่ะ
กับลูกมาบอกเลข946กับ15เมื่อคืนนี่เป็นผีป่าเนาะครับเนาะ โอ้ยอยากกินข้าวปุ้น สิแปลเอาน้ำข้าวปุ้นบ่ขนมจีนบ่แปลแนวใดล่ะน้องไหมแก้วแปลเป็นบ่
บ่รู้ค่ะ
บ่ฮู้ ขนมจีนกับบักทั่ว
ค่ะ
อ๋อ อ้าวครับผมขอให้มีโชคมีลาภกับน้องไหมแก้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ราคาเงินเพิ่นก็3553บ่อุ้ยเอ้ย35บาทเนาะ
35ค่ะ
35บาทครับก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับคันถ้าแปลได้กับขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวแอมเราทงนำเลยครับ ป้าเพิ่นเสียแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผมมีหยังเพิ่มอีกครับน้องไหมแก้ว
บ่มีแล้วค่ะ
ผีแม่ลูกอ่อนมาหาบ่
ช่วงนี้บ่ค่อยมาค่ะ
บ่มาเนาะมาตามน้องไหมแก้วตามเป็นโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมตัวเลขของผีแม่ลูกอ่อนนี่ยังอยู่ตัวเก่าครับเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ป้าครับที่เสียชีวิตไปแล้วมาเข้าฝันหมาหอนติบ่ครับ
ค่ะ
หมาหอนนี่ผีออกทันทีบ่ครับนี่
บ่ฮู้คือกันค่ะหนูว่าผีต้องออกค่ะเพราะว่าหมาหอนแรงมากเลยค่ะ
หมามันเห็นผีเนาะ
ค่ะ
ตาหมาเนี่ยมันใสเนาะครับ FC กลางคืนนี่ เห็นเบิดทุกอย่างแหละครับดวงวิญญาณครับท่านผู้ชมเนาะ เอาก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับขอบคุณครับน้องไหมแก้วขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน้องไหมแก้วขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับครับผมเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวบ่าวแอมมาตรงสิจดตัวเลขของน้องไหมแก้วไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้องไหมแก้วครับก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับ โค้งสุดท้ายงวดวันที่16พฤษภาคมพศ2566ครับ ผีป่าอยากกินข้าวปุ้นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาบอกเลข35 3553กับกลับกันไว้จักหน่อยครับ วันอาทิตย์ก่อนนี่ครับผีแม่ลูกอ่อนครับมาหาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อยากได้ส่วนบุญครับมาบอกเลขน้องไม้แก้ว946เลข2ตัวนี่15ครับท่านผู้ชม แล้วก็ ผีแม่ลูกอ่อนมาหาอีกครับวังสองสามมื้อเนี่ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาบอกเลข2ตัว39ครับ ให้เงิน30บาทน้องไม้แก้วไปซื้อนมครับ ลูกงอแงครับอยากกินนมว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะให้เงิน30บาทครับ แล้วก็เขียนเลขให้ตัวแดงจึงคืง39ครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ อยากได้ส่วนบุญตัวนี้ก็บอก3ตัว946เลข2ตัว15ครับมาล่าสุดผีป่าครับบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ให้เงินน้องไม้แก้ว35บาท เพิ่นว่าอาจจะออก35ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ35หรือว่า53ครับ ก็เลขบ่หลายชุดครับท่านผู้ชมลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่อย่าถึงไปใส่เนาะ FC เนาะบ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัว3ครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ